คุณกำลังฟัง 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 FM 99.75 บัวทองสแควร์เรดิโอ สนใจลงโฆษณา ติดต่อได้ที่ 0815575523 0815575523 ติดต่อได้
ลมหายใจ เป็นอาการของคนใกล้ตาย ที่กำลังอยู่ในห้องไอซียู ก่อนในวันนี้ บ่มีเจ้า หัวใจเนาๆ สิฝากไว้กับไผ ขาดแล้วน้อง ลมหายใจ เป็นอาการของคนใกล้ตาย ที่กำลังอยู่ในห้องไอซียู คืออาการของคนใกล้ตาย ที่มันนอนอยู่ในห้องไอซี
MTS Auto Cloud MTS Auto Cloud ผลิตภัณฑ์บำรุงรถครบวงจร ในตลาดสมบัติบุรี บริหารงานโดยคุณโจ้ ประพันธ์การช่างประพันธ์การช่างครับผม รับเหมาต่อเติม งานต่อเติมทุกอย่างครับผมคิดถึงเราประพันธ์การช่าง รำวงชาวบ้านสาวอีสานอยู่กับผม รำเรื่องต่อกร ทำนองสารคามทำนองกาฬสินธุ์ บริษัท KBP ผู้ล้างรถครับผมชมพูล้างรถแบบไม่ต้องเช็ดออกครับผมฉีดน้ำออกก็แล้วเลยครับผมสุดยอดครับผม ก็จะเป็นครับผม สารเคลือบน้ำยา ดูเรื่องเครื่องยนต์ครับผม ผลิตภัณฑ์มากมายครับผมอยู่ลานเพิ่นไปได้ครับได้ครับผม บริหารงานโดยคุณโจครับผม 0926490178 ครับผม 0926490178 กับออโต้คลาวครับผม NTS Auto Cloud ฮัลโหลสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ครับผมได้ยินครับ
ค่ะ
ครับ
นั่งเฝ้าเขาจีบ
นั่งเฝ้าเขาจีบดีไหม
คะ
<laughs> นั่งเฝ้าเขาจีบผมว่าไม่ดีนะ
ค่ะ
ไม่ดีเลยไม่ดีมากๆเลย
ค่ะ มอบเสียงอีสานนะคะ
ครับผมทุกเสียงทุกสาย
พี่ขวัญข้าวด้วย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม นั่งเฝ้าเขาจีบครับผมจากน้องวิครับผมแนะนำเข้ามาครับผมเพลงแรกแหกหมานะครับผม รายการอีสานม่วนซื่นผมสามารถแนะนำผลงานเพลงมาได้ครับพี่น้อง 029 088726ครับผม 029088726ครับผม เบอร์สถานี ทักทายทาง Facebook ด้วยครับผม สวัสดีพี่สาวด้วยครับผม สวัสดีคุณบุญชอบด้วย สวัสดีหัวหน้าใหญ่ด้วยครับผม สวัสดีคุณบุญจันทร์ครับผม สวัสดีพี่นีกันตนา และหลายๆท่านนะผมที่ไม่เอ่ยนาม ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออก <laughs> เฮ้ยมันได้ยังสี่พี่น้อง ประพันธ์การช่างครับผมประพันธ์การช่างครับผมรับเหมาต่อเติม ไปต่อเติมบ้านต่อเติมรถต่อเติมโรงงานพี่น้องครับผม ต่อเติมโรงงาน ติดต่อเรามาครับผมกับประพันธ์การช่างครับผมทีมงานฝีมืออาชีพครับ กับทีมงานประพันธ์การช่างไว้ใจได้ครับผมงานเสร็จไวทันใจครับผมงบไม่บานปลายต้องประพันธ์การช่างติดต่อมาพี่น้อง083 032ครับผม7038ครับผมสวัสดีคุณบุญชอบด้วยครับผม ฮัลโหลสวัสดีครับผม
ลืมมอบกีตาร์
อะไรนะครับ
มอบให้กีตาร์เลยนะคะ
มอบให้พี่ต้าด้วยครับผมมอบให้พี่ต้าด้วยครับผม
ค่ะ ตาฟังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ครับผมไม่รู้ว่าฟังอยู่หรือเปล่ายังไม่เจอเลย
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมน้องวีครับ มอบให้พี่ต้าด้วยว่างั้น พี่ต้าอยู่เสนอพี่ต้าครับผม มาเด้อมาขอเพลง รายการอีสานม่วนซื่นครับผม ครับผมคนข่าวรองทองไม่ว่าจะเป็น ปวดแข้งปวดขาครับผม ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมน้องวี
อีกเพลงหนึ่งนะ
ครับผม
อีกเพลงหนึ่งผัวไผ่
ผัวไผ่
ค่ะผัวไผ่
ผัวไผ่บู
เออใช่มันรูปผัวไผ่
ครับผม
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะมอบให้ทุกๆท่านเลยแล้วก็มอบให้คุณเฟียแสนวันด้วยนะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็คุณ ดีเจเจดีที่หล่อที่สุดในโลกด้วย
สาธุครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม คุณล็อกเก็ตครับผม แฟนเพลงเก่าครับผมจาก 99.25 ขอบคุณหลายๆความที่ให้ เปิดได้ยินเสียงอยู่ใส่กระโทรมาจังสี่เนี่ยแม่ ส่วนด้วยครับผมสวัสดีคุณกันด้วยครับผม สวัสดีคุณจำรัดด้วยครับผม สวัสดีคุณสรเวช สวัสดี พี่ใหม่ หรือว่าพี่น้ำหวานครับผมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ครับผม แล้วกับผู้ที่บ่เอ่ยนามอีกครับผม สวัสดีครับผม ไอ้หนุ่มลำซิ่งหนุ่มเบียร์วิรชัยเขี้ยวทองครับผม สมุนไพรเหล่งเสี่ยมครับผมเป็น
นกออกจากหังเสียงพระคังคงเศร้ามาบอกอีกหนึ่งวันแล้วที่บ้านนอกทุ่งนานี้ที่นางจากลา พี่น้องทำงานเป็นจังใดนั้นอายบ่ฮู้ข่าว รู้เพียงท้องทุ่งบ้านเฮา ข้าวเขียวงามน้ำยังมีปลา แต่บ่มีเจ้ามีแต่คนเหงาข้างคันแท่นา นั่งเหม่อเลี้ยวมองขอบฟ้าเตน้ำยอกปลาคือทอดคน ไกล กลิ่นดอกลำดวนยามเศร้าหอมลอยต มลม ชื่นใจคล้ายกลิ่นเส้นผม ของคนงามยามเชยชิดไกล สาวนาใกล้กัน วิ่งตามฝัน ไปฮอดมองใด เวลาที่ลาแรงใจคือฮอดอายคือฮอดบ้านเฮา บ่ วันใดกลับนา อายสิพามาเที่ยวคันแท้เก่า เก็บข้าวใหม่มาเฮ็ดข้าวเมา รับขวัญเจ้าจากกทม อยากนั่งฟังลำ ห่มผ้าน้ำยามลมหนาวทออายสิมีมือนั้นอีกบ่คนตอบที่รอบ่ฮู้อยู่ไส กลิ่นดอกลำดวนยามเศร้าหอมลอยตามลม ชื่นใจคล้ายกลิ่นเส้นผมของคนงามยามเชยชิดไกล สาวนาใกล้กัน วิ่งตามฝัน ไปฮอดมองใด เวลาที่ลาแรงใจคือฮอดอายคือฮอดบ้านเฮา บ่ วันใดกลับนา อายสิพามาเที่ยวคันแท้เก่า เก็บข้าวใหม่มาเฮ็ดข้าวเมา รับขวัญเจ้าจากกทม อยากนั่งฟังลำ ห่มผ้าน้ำยามลมหนาวทออายสิมีมือนั้นอีกบ่คนตอบที่รอบ่ฮู้อยู่ไส
ครับผมไปกับสาวล็อกเก็ตครับผมแนะนำเข้ามาผู้สาวชีเลาว่าสันว่าเมจิรพร ขอบจริงสุดสายทุกมาเลยครับผม
จัดมาชุดโตงาน
ค่ะ
ครับผม
ก็ มอบให้พี่หนุ่มลุ่มน้ำยมนะคะ
พี่หนุ่มรุ่มน้ำย่ม
แล้วก็น้องวีด้วย
ครับผมน้องวีด้วย
ค่ะ แล้วก็ ทุกเสียงทุกสายที่ฟังคุณขวัญข้าวนะคะ
ทุกเสียงทุกสายครับผม
ค่ะ
ครับผม
พิเศษให้คุณขวัญข้าวนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม คุณอ้อยครับผมคุณอ้อยบัวทอง3แรงใจ รายวันมาสันว่า ครับผมเดี๋ยวเบิ่งไห้ได้ครับได้ครับผม รายการอีสานม่วนซื่นครับผมค่อยๆไปนี่แหละ ถึงชั่วโมงแรกกับตัวละ งวกหน้างวกหลัง กำลังเครียดจัดพี่น้อง